เท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวพวงละเท่าไหร่ พวงละยี่สิบบาท ขอซื้อหนึ่งพวงห้าสิบบาทได้ไหม ฮะ
สามพวงห้าสิบบาท
สามพวงห้าสิบ
แต่ขอซื้อหนึ่งพวงห้าสิบบาทได้ไหมคะ
อ่ะโอเคหนึ่งพวงห้าสิบ หนึ่งพวงห้าสิบก็ไม่ต้องทอนครับ ไม่ต้องทอน พี่เอาพวงหนึ่งแต่พี่ให้ห้าสิบบาท โอเคไหม โอเค เอาพวงสวยๆมา พวงสวยๆเลย โอเค ขอบคุณครับ ตั้งใจเรียนนะครับ นี่ไปแล้ว น้องบอกว่าน้องขายพวงละยี่สิบบาท แต่ผมขอซื้อพวงละห้าสิบบาท น้องบอกว่าไม่มีเงินทอน <laughs> ก็ลองไปหาเงินทอนนะครับ โอเค นี่น้องตั้งใจ หาเงินเป็นทุนการศึกษานะครับ โอ้น่ารักมากเลยนะครับ เรามาอยู่ที่ร้านนี้ครับ ย่างเนยแล้วก็ ช่วยน้องไปห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็จะเอา ไอ อันเนี้ยไป อ่ะใช่ไปบูชาที่ ที่ที่นอนนะครับ ที่ห้องนอนนะครับ โอเค